โอ้ยคุณโยไง
ไอ้เหี้ยมาเชือดปุ๊บอ้าวอ้าวแบ็กสูทอะไรชุดดำชุดดำอะไรไอ้เหี้ยคนอาโดนอย่างปั่น
ไม่มาเนี่ยไม่อยู่สามวันนี้ติดงาน
ใช่เขาไปทำงานเหรอ
ใครเหรอ
อานไง
มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ ใครว่าอยู่กับกูเนี่ยเจดิ
เออก็ผมนี่
เดี๋ยวโซยก่อน ลงไปดิรออะไรวะ
โซโซยาอยู่เนี่ย
ข้างล่างไหนวะ ผมว่าลงชั้นแปดอะ
ไอ้รังที่มันเจอโทบิครั้งแรกครั้งแรกอะ
อ๋อ เดี๋ยวผมวิ่งมานี่แล้วเนี่ย นี่นะเจอแล้ว
เออก็เลย
แล้วก็เจอโทบิ
อ๋อมันต่อยกันอยู่วะมันเสียงกดแฟกดแฟก อะไรวะ
เนี่ยเข้าหลุมเนี่ย หางมันยาวน่าเกลียดดีนะ
หางหน้าตัดมาก แต่ตัดยาก
อืม
แต่ก็ตัดได้นะครับ
หลังโทบิ
อืม นากานิก้า
นากานิก้า
อันนี้มีมีผลไหมคุณโอเรื่องติดตามหรือ ในมอน
มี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 
โอ้ยหมด
มันจะมี ฉากลับไม่เฉย
เออมันจะมีฉากลับ
เอ้ยคุณคุณจะเจอบอสแล้วคุณเปลี่ยนอันนี้ก่อนมาที่นี่นะ
ก็
นะครับ
มันก็เลือกคุยกับคนที่คุณอยากจะเจอฉากลับของคนคนนั้น
อ้าวเหี้ยมาเลยไง
<laughs>
เล็งระทึกมาเลย
ผม จำไม่ได้มันมันน่าจะแพ้ไฟมั้ง หมูอ่ะ
หมูเหรอไม่ใช่หมาเหรอ
จะโดนสักอันไหมเนี่ยเออ
รับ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 
เอาเหี้ย ไม่ทันแล้ว
ผมก็เกาะแล้ว ผมไม่ได้เกาะในฝั่งที่ต้องการเลยก็เลย อะไรด้วย แล้วอืม
โอ้โห อ้าวรอบสอง
สอง
<laughs> โดนรอบสอง โอ้โห
รับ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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มึนนี่มึนแป๊บนึง มาแล้ว
ไม่
โหจานจะเดียบเดียบซะหน่อย
อืม ถ้ามึนไม่นับถ้าชาได้
อะไรเขานับกันหมดแหละ
ได้หมด ได้หมดขอแค่คุณติดสถานะ
เออเออจะหลับชา
อ่า อ่าโอเค
อืมวืดเป็นหนึ่งที
เอ้ยรัวเลย ตายแล้วแหละ กูว่าแล้วเขา
อ๋อแพ้ไฟ
นั่นแหละฮะ
เดียบเดียบเป็นหนึ่งที
แพ้ไฟ
ไม่นับไม่นับ โอ้โหวืด
วืดนี่อะไรเต็มหลังผมเลย
ผมมาวืดอ้าย
แต่ถึงได้ถามว่าวืดเชี่ยอะไรเต็มหลังผมเลย
วืดรอบแรกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ติดแต่ ตีไม่โดน
รับรับรับ
โอ้ชิดชิด
เหี้ยแล้วคุณโอ
เอาขาดแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเขี่ยหางหน่อยเดียวขาดเลย
โถขาดแค่ปลายแล้ววะ
ไอหัวใจสมุดมันมาอีกแล้ววะ
หึ
อืมผมว่าคงได้เลี้ยงมันจริงๆแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
ใจสมุด
มันมันมากินยุง ที่มันกินเลือดผมอีกทีแล้ว
อืม
อ้าวสัตว์ก็ร้องแล้ว ผมว่าผมจะเริ่มปั่นถ้วย วันนั้นละ
กล้วยไอบอลเนี่ยคุณโอ
ใช่ใช่ครับผม ยังยังไม่ฟันดีกว่าเดี๋ยวหลับ
อืมมีเย็ดอยู่
ขาแตกพอดีเอ้าเอ้าวืดวืด
ด้านหลบไม่ทัน
<laughs> มีเบรกเขาด้วยเว้ย
อ๋อ มันมี บาเบมอสด้วยนะ
มีมีมี
อาร์ อ่า
มันเป็นมอนตีมมอนฮันอยู่เลย วัด
ไปนั้นไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเอ้ยมอนฮันเอ้ยไฟนอลพูดผิด
ไฟนอลไฟนอล ไฟนอลไฟนอล
ง่วงง่วงเบอร์เบอร์แล้วผม เล่นตั้งแต่เช้าเนี่ยสิบโมงอะ
ใช่อ่ะนี่คุณอาร์มยังไม่ได้
ใช่ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่คุณทักมาในแช
ผมเล่นมาถึง
นึกว่าเพิ่งมา
ทกลุ่มมาเนี่ยว่าไม่มีใครออนเลยอ่ะ
อ่าใช่
โอ้โห
อืม
แม่เสียดายผมมาทำงานซะนี่
เราทำงานแล้วเหรอ
แต่ก็ดีนะ ใช่ทำ เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวาน
สัตว์เอ้ย
ข้าวไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาแล้วนะนี่
เหยียบเดียวกว่าเตะจะเจ็บเหยียบเจ็บกว่าเตะจะเจ็บ
นี่คุณต้องคุณต้องขอบคุณผมไว้ คุณต้องขอบคุณผมนะนะ <laughs> ผมเตะทีเผลอ <laughs> โดนได้เอาคืนแล้วกูกูไปละ
ฮะมีคนโดนโยกเหรอ
ไอ้ตัวโยกกันดิ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากันผม
<laughs> เอาว่ะมี
เออที่
ที่ใครที่
คลิปแล้วว่าวันนี้
ใครที่
มัน ที่ใครที่มันเด้อ
นะ นากามายืน
<laughs>
นากามายืนคล่อมเยลโล่บอยผมได้เดินไปเตะแม่งเขารู้คุณโยต้องเข้า ก็เป็นไปตามแผน
เอาว่ะ
ไอ้ผมที่วิ่งเลยไปแล้วหันกลับมาเห็นพอดีอะ
โอ้วืด
มี มีคนโดนโยกแล้ววันนี้
ไอ้เหี้ยตาย
แหมนานๆได้เข้ามาเล่นมันก็สนุกดีเหมือนกัน
สนุกเลยได้เหยียบเดียบ
<laughs> เอาว่ะ มีโยกมีโยก
เอ้าโหใครขับมันวะ
น่าจะจะจับ เอื้อ
เอื้อ
จะจับเอื้อเลยเต็มหน้า กะโหลกมาแล้วไง
ไอ้หลับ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 
จับนะ
จับได้แล้วแต่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกเป็นเลยสักตอนนั้นนะ เออ โอ้จับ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 อยู่คนเดียวผม โอ้โอ้โอ้กัดติงกูกัดติงกู